สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์มดบางแพเล่าผี Channel เรื่องเล่าผีที่เล่าโดยอาจารย์มดบางแพนะครับในค่ำคืนนี้คุณผู้ฟัง จะได้ฟังเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟัง กันได้เลย
ตัดสินใจออกจากนรก แต่กลับต้องมาเจอนรกอีกขุม วันนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า นางรอง เรื่องราวนี้มาจากการบอกเล่า อีกเรื่องของน้องที่รู้จักคนหนึ่งของผม ที่ชื่อว่าคูณ หนุ่มจากจังหวัดสกลนคร ซึ่งเล่าย้อนเรื่องราวประสบการณ์ที่เคยได้เจอมาให้ผมได้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อพ.ศ. 2550 หลังจากคูณเรียนจบมัธยมปลายได้2 ปีแล้ว ก็ได้เข้ามาหางานทำในกรุงเทพ เป็นหนุ่มขึ้นมาใหม่ อายุ 20 ปี หางานทำอยู่เป็นเดือนก็ยังไม่ได้จนจะหมดหวังและเงินที่มีมา แต่เหมือนยังมีวาสนาฟ้าเปิด มีคนจ้างไปทำงานในอู่ซ่อมรถแถวชานเมือง แต่ว่าที่พักต้องหาเอาเอง หาไปหามาจนไปเจอบ้านชั้นเดียวอยู่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ในทางลึกป่ายูคา มีบ้านอยู่สองหลังฝั่งเดียวกัน หลังหนึ่งอยู่ปากทางเข้า หลังใหญ่พอประมาณ ส่วนอีกหลังเลยบ้านคูณไปอีก10 เมตร วันที่ย้ายเข้ามาคูณก็คิดว่าบ้านแบบนี้ทำไมให้เช่าถูกจัง ค่ามัดจำก็ไม่เอา คือให้อยู่ก่อนเดือนหนึ่งถึงค่อยจ่ายค่าเช่า แต่อีกมุมก็คิดว่าดีกว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วกัน ดูจากสภาพบ้านแล้วทำความสะอาดนิดหน่อยก็น่าอยู่เหมือนกัน วันแรกที่ย้ายเข้ามาหลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จก็บ่ายคล้อยเสียแล้ว เดินออกมาทางหน้าบ้านมองไปยังบ้านหลังสุดท้าย สายตาไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งดูยังเด็กมาก ผมยาวแค่บ่า เธอมองมาที่ตัวคูณแล้วยิ้มให้ คูณได้แต่ยิ้มและพยักหน้าให้เธอด้วย คิดว่าเป็นลูกสาวบ้านนั้นมั้ง แต่ก็ดีแปลว่าไม่ใช่บ้านร้างก็แล้วกัน หลังจากไปทำงานได้1 อาทิตย์ ด้วยความที่ไปมาลำบาก เถ้าแก่ที่อู่เลยให้ยืมรถมอเตอร์ไซค์มาไว้ใช้ อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ คูณหยุดงานก็พักผ่อนอยู่บ้าน ประมาณบ่าย 3 โมงเย็นได้ยินเสียงเรียกอยู่หน้าบ้าน พี่คะ พี่คะ คูณออกมาดูเป็นผู้หญิงคนที่เห็นอยู่บ้านหลังสุดท้าย คูณเลยยิ้มให้แล้วเดินออกไปหา ในมือเธอมีถ้วยใส่แกงมา เธอยื่นให้คูณ แล้วบอกว่า หนูเอามาให้พี่นะคะ เห็นว่าอยู่บ้านคนเดียว คูณขอบคุณแล้วรับมาถือไว้ แล้วพูดว่า ฝากไปขอบคุณที่บ้านด้วยนะครับ เธอเปลี่ยนจากรอยยิ้มเป็นหน้าเศร้าทันที คูณเลยถามว่าเป็นอะไร เธอไม่ตอบ แต่หันหลังกลับไปซึ่ง มันก็เห็นว่าเธอมีน้ำตารินไหลออกมาพอดี แต่ก็เก็บความสงสัยไว้ในใจ คืนนั้นหลังจากคูณเข้านอนแล้ว มันได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงสะอื้นลอยมาตามลม จึงตื่นขึ้นมาเดินออกไปหน้าบ้าน หันไปดูตามเสียง เห็นเป็นผู้หญิงคนนั้นนั่งร้องไห้อยู่ที่แคร่หน้าบ้าน ด้วยความสงสารมันจึงเดินไปหาเธอ พอเธอเห็นมันก็มองหน้าแล้วพูดว่า ขอโทษนะครับพี่ ถ้าหนูทำให้พี่ต้องตื่นตอนนี้ คูณนั่งลงตรงข้ามเธอแล้วถามว่า เป็นอะไร ทำไมมานั่งร้องไห้แบบนี้ พี่คะ ถ้าหนูบอกอะไรพี่ไป พี่จะเกลียดหนูไหม ทำไมพี่ต้องเกลียดน้องด้วยล่ะ มีอะไรหรือเปล่า หนูเป็นเมียน้อยครับพี่ อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว อ้าว จริงเหรอ พี่นึกว่าน้องอยู่กับครอบครัวเสียอีก หนูถูกแม่มาขายให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นแม่เล้า หืม อย่าบอกนะว่าซ่อง ใช่ครับพี่ หนูทำงานขายบริการอยู่2 ปีแล้ว มีเสี่ยคนหนึ่งมาเที่ยวและใช้บริการกับหนู เขาชอบหนูมาก เลยไถ่ตัวหนูมาจากแม่เล้า และเอาหนูมาไว้ที่บ้านหลังนี้ค่ะ แล้วไม่รู้ว่าเขามีเมียแล้วหรอ ถึงยอมมากับเขาเนี่ย รู้ค่ะพี่ เขาบอกหนูแล้วว่าถ้ายอมรับในฐานะเมียน้อยได้ จะไถ่ตัวและพามาด้วย แล้วยอมเขาหรอ เธอพยักหน้าและพูดว่า หนูคิดว่ามันจะดีกว่าที่อยู่ในซ่องนรกนั้น บางวันหนูต้องรับแขกเกือบ20 คน พี่เห็นใจเธอนะ แล้วที่ร้องไห้เพราะว่าอะไรเนี่ย หนูคิดถึงบ้าน หนูทรมานเป็นนางรองทุกอย่าง รองจากเมียหลวงเขา และยังมาเป็นรองรับอารมณ์เขาอีก ทั้งความใคร่ ทั้งตบตีเวลาที่เขาโมโหใครมา <laughs> แล้วทำไมไม่หนีไปล่ะ หนูไม่รู้จักใครเลยครับพี่ ไม่มีเงิน และที่สำคัญ เขาบอกถ้าหนูไปไหนจะให้ลูกน้องตามไปสืบเอาหนูกลับมาอยู่ที่นี่ตลอดไป พูดจบเธอก็ร้องไห้ แล้วเขาไม่มาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ เธอพยักหน้าแทนคำตอบ คูณจึงบอกว่า เดี๋ยวพี่จะหาทางช่วยนะ พี่สงสารเธอ เธอเงยหน้ามาแล้วพูดว่า ขอบคุณนะครับพี่ ปล่อยหนูไว้ตรงนี้เถอะค่ะ พี่ไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้พี่ต้องทำงานไม่ใช่หรอ คูณเลยลุกขึ้นและบอกให้เธอรีบเข้านอน แล้วเดินกลับไปถึงบ้านกำลังจะเปิดประตู จู่ๆมีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาจอดที่บ้านเธอคนนั้น มันเดินไปดูเห็นเป็นผู้ชายแต่งกายภูมิฐานลงมาจากรถแล้วปรี่เข้าไปในบ้าน สักครู่ได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงตบตีดังออกมา คูณคิดทบทวนไปมาว่าจะไปช่วยดีไหมแต่เรื่องผัวเมียไม่ยุ่งดีกว่า คูณตื่นมาตอนเช้าแต่งตัวเปิดประตูออกมาปรากฏว่ารถเก๋งคันนั้นหายไปแล้ว มันจึงจูงรถมอเตอร์ไซค์ไปหน้าบ้านเธอแต่เห็นบ้านปิดไว้เงียบสนิทก็เลยไม่กล้าเรียก จึงขี่รถไปทำงานเลย หลังจากงานวันนี้ซึ่งเลิกไวคูณเลยคิดว่าจะหาซื้อของกินอร่อยๆมาทำ แต่จำได้ว่าน้ำปลาหมดเลยคิดว่าจะแวะซื้อร้านของชำ ก่อนทางเลี้ยวเข้าบ้านสักหน่อย ซึ่งปกติร้านนี้มันไม่เคยมาทันสักทีพอเลิกงานมา 3-4 ทุ่มร้านก็ปิดเสียแล้ว มาถึงร้านคูณก็จอดรถแล้วเดินลงไปในร้าน เลยเอ่ยปากถามเจ้าของร้านว่า ป้าครับเอาน้ำปลาขวดหนึ่งครับ ได้จ้ะพ่อหนุ่ม ว่าแต่ไม่เคยเห็นหน้าเลยอยู่แถวไหนล่ะเนี่ย ผมอยู่ในซอยที่มีป่ายูคาถัดไปเนี่ยแหละครับป้าสัก2 อาทิตย์แล้วมั้ง หา หนุ่มพูดจริงๆหรอ อยู่บ้านหลังไหนอย่าบอกว่าหลังสุดท้ายนะ อ๋อไม่ครับป้าผมอยู่บ้านก่อนหลังสุดท้าย บ้านนั้นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ป้าเอามือทาบอกหน้าถอดสีแล้วบอกว่า พ่อหนุ่ม ป้าบอกอะไรไปอย่ากลัวนะ ผู้หญิงที่บ้านหลังนั้นน่ะเป็นเมียน้อยที่เสี่ยมาเลี้ยงไว้ ครับป้าผมรู้เพราะน้องเล่าให้ผมฟังเมื่อคืนแล้ว คือป้าจะบอกว่าเสี่ยแกฆ่าน้องคนนั้นตายไปได้2 เดือนแล้วนะ ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรถึงทำกับเธอได้แบบนั้น ป้าอย่ามาโกหกผมเลยวันก่อนน้องยังเอาแกงมาให้ผมอยู่เลย ไม่เชื่อหรอนุ่ม ถ้าป้าว่าเสี่ยเขาฆ่าน้องแล้วฆ่ายังไงเอาศพไว้ไหนครับ มันให้ลูกน้องมัดมือมัดเท้าและเอาเธอฝังในหลุมดินทั้งเป็น จังหวะนั้นพอดีมีลุงคนหนึ่งเดินเข้ามา เลยถามทั้งสองว่าคุยเรื่องอะไรกัน ป้าเลยเล่าให้ฟัง ลุงหันไปตบไหล่คูณแล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องจริง วันนั้นแกขับรถปิกอัพเข้าไปว่าจะตัดไม้ยูคาไปทำแคร่ไม้ และไปจอดหน้าบ้านหลังนั้น ก็ตัดไปได้ 4-5 ต้น แล้วเหนื่อย จึงเอากระสอบปูนอนหลับไป แล้วฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกให้มาช่วยหน่อยถูกฝังไว้หลังบ้าน แกจึงสะดุ้งตื่นมา ได้ยินเสียงกระซิบว่าช่วยหนูด้วยแล้วก็สะอื้น พออีกวันแกเลยไปเอาเด็กหนุ่มอีก2คนมาที่บ้านหลังนั้น แล้วไปที่หลังบ้าน ปรากฏว่าเจอหลุมขนาดย่อมๆอยู่ จึงตัดสินใจขุดดู เจอผู้หญิงถูกมัดมือมัดเท้าฝังอยู่จริงๆ ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่มาฝัน แกตกใจมากจึงขับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน คูณได้ยินแบบนั้นก็ใจเสีย แล้วบอกกับตัวเองว่าใช่หรือวะ ก็ตอนคุยกันยังดูปกติเหมือนคนเลย พอกลับมาถึงบ้านก็นั่งพักจนเผลอหลับไป ตื่นมาราว3 ทุ่ม คูณได้ยินเสียง พี่คะ พี่คะ หนูมีเรื่องให้ช่วยหน่อยค่ะ คูณจึงสะดุ้งหันไปมองเห็นเป็นน้องคนนั้นยืนเกาะรั้วอยู่ คูณกลั้นใจเดินออกไปหาแล้วถามว่า มีอะไรหรือน้อง พี่ไปช่วยหนูย้ายแคร่ไม้หน้าบ้านหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยนะ เธอพยักหน้า คูณเดินตามเธอไปห่างกันก้าวเดียว มันได้กลิ่นดินมาจากตัวเธอ ในใจตอนนั้นก็หวาดหวาดขนลุกขึ้นมา หรือว่าเรื่องที่ป้ากับลุงพูดมาจะเป็นเรื่องจริง พอไปถึงแคร่คูณเลยถามว่า พี่อยากถามอะไรหน่อยสิ เธอหันมาแล้วยิ้มบอกว่า ได้สิครับพี่ มันถามว่า มีคนบอกว่าน้องตายแล้วผู้ถูกเสียค่าใช่ไหม เธอหันกลับมาและพูดว่า พี่รู้แล้วหรอ หนูว่าจะไม่บอกแล้วนะ ไม่อยากให้พี่กลัว แล้วอยู่ๆเธอก็ค่อยๆอ้าปาก มีดินออกมาจากปากจมูกและหูของเธอ ตัวเธอก็หงายท้องแล้วดิ้นเหมือนคนขาดอากาศหายใจ คูณตกใจรีบวิ่งไปให้ไกลที่สุด มารู้สึกตัวอีกทีคือสลบอยู่หน้าร้านขายของชำป้าคนนั้นแล้ว แกมาปลุกพร้อมกับถามว่ามานอนอยู่นี่ได้ไง คูณเลยเล่าเรื่องราวเมื่อคืนที่ได้เจอให้ฟัง แกบอกน่าสงสารเธอนะทรมานขนาดนั้นดวงวิญญาณยังไม่สงบด้วยอีก คูณเลยถามว่าพอจะมีใครไปช่วยย้ายบ้านได้ไหม ป้าบอกว่าเดี๋ยวแกให้สามีแกไปช่วยขนของแล้วกัน มันบอกว่าของไม่เยอะมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าพัดลมหม้อหุงข้าวเล็กๆกับวิทยุทรานซิสเตอร์ถ่านหินอีกเครื่องหนึ่ง พอไปถึงขนเสร็จแล้วก่อนออกจากที่นั่น คูณได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ตามลมมาจากบ้านหลังนั้น เท่านั้นแหละ ทั้งลุงและคูณก็รีบพากันออกมาทันที โดยไม่หันกลับไปอีกเลย เพราะกลัวเจอน้องคนนั้นอีก เรื่องราวก็มีเท่านี้แหละครับ ขอขอบคุณ เรื่องราวดีๆโดยหานใจสิงห์ และกระทู้พันทิป .com ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้คุณผู้ฟังนอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้ว กัน